Trap Member ของเราในสัปดาห์นี้นะผมนะขอขอบคุณนะครับ คุณจามิกรนะครับผมและคุณพจน์นะครับพี่สนภูมากๆนะครับผมที่สนับสนุนเราในสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile กลับมาอีกแล้วนะครับผมในคลิป Deck Profile วันนี้ต้องบอกก่อนว่าขออนุญาตลัดคิวนิดนึงนะครับผมนะจริงๆนี่คือหลายๆคนเห็นแล้วแหละคลิปนี้คือคลิป Royal Paladin ที่เป็น Brave นะครับผม BT14 นะครับแต่ก็มันจริงๆมันควรจะ ที่ตั้งใจไว้คือจะทำเป็น CD นะครับไอ้คือกล่องไอ้กล่อง 59 แล้วแหละที่เป็น TD ที่ออกมารวมกับชุดนี้แล้วก็ มาจัดเป็น deck ให้ดูเลย ซึ่งมันค่อนข้างจัดได้นะครับ มันจัดง่ายด้วยนะครับ แต่มันติดปัญหาอยู่นิดนึง มันติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่า มันวันนี้วันที่อัดเนี่ย มันเกิดการเพ่งเล็ง unit ตัวหนึ่งขึ้น ของ Royal Paladin นี่แหละของชุดใหม่นี่แหละเท่ากับว่ามันอาจจะโดนนะครับ เราเลยทำให้ดูก่อนเลยตอนนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวชุดนั้นอ่ะ แล้วก็อะไรก็ว่าไป เดี๋ยวมีการปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนอย่างเงี้ย ถ้ามันโดนขึ้นมาจริงๆเนี่ย เราจะพูดไว้คร่าวๆก่อน แล้วถ้ามันโดนจริงๆ ก็ค่อนข้างจะต้องทำโปรไฟล์ใหม่ เดี๋ยวทำโปรไฟล์ใหม่ให้เลยแล้วกันนะครับนะก่อนอื่นต้องบอกกันอย่างทุกคลิปครับผมว่าการจัด deck เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกผมการจัด deck ผมถนัดนะ อันนี้ก็มาเสนอให้น้องๆดู ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่แล้วกัน อันนี้มันขึ้นอยู่กับความชอบน้องๆล้วนๆเลยนะครับนะ วันนี้เป็น deck Royal Paladin สาย Brave ครับ ซึ่ง เป็นของเก่ารวมกับ BT 14 นะผมหลักๆเลยก็จะเป็นของที่ผสมกันมาแหละนะครับนะใครที่แบบ พี่อันนู้นอันนี้มันหายากก็ต้องบอกในคลิปนี้เลยว่าหายากครับนะเพราะว่ากึ่งหนึ่งเลยในคลิปนี้ มันใช้ของเก่าร่วมด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม ตัวเริ่มเป็นตัวใหม่นะครับ boost ให้ Brave นะครับถ้า boost ตี hit ปุ๊บนะครับเอามันเข้า soul เปิด 10 หาอันใหม่มา 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งขึ้นมือตัวหนึ่งเข้า soul แต่ถ้าได้ตัวเดียวก็ให้เอาตัวนั้นขึ้นเข้า ขึ้นมือนะครับนะ trigger เราจะจัดเป็น trigger ที่เป็นคีนะครับผมเป็นคริ Brave นะครับแล้วก็จะเป็นหมา Brave ครับ stand Brave stand นะครับ BT01 แล้วก็สุดท้าย ก็จะเป็นในส่วนของ heal trigger นะครับผมนะซองหลุดขออนุญาตใส่นิดนึงอ่ะ4ใบนะครับ ทั้งหมดจะใส่ตามนี้นะครับอ่ะ วงเล็บไว้นิดนึงก่อน draw trigger เราจะไม่ใส่เลยนะครับเหตุผลที่ไม่ใส่ draw เพราะว่าเราจะคุมมือยาก เวลามันตก draw มาโอเค เรามีการ์ดเพิ่มแต่มันคุมมือยากจริงสำหรับ Brave นะ Brave มันต้องพุ่งค่อนข้างพุ่งไปเร็วๆ พอสมควรนะครับ ถ้าใครหา stand พวกนี้ไม่ได้จริงๆ ใบไหนหาไม่ได้ก็ตาม จะใส่เป็นคี8ไปก็ได้คีฐาน4คีอันนี้4นะครับ stand ใส่ stand อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งหรือจะไปใส่คี12 ก็ได้แล้วแต่หรือใครอยากบรรลุ stand 8เอาไว้นะครับ ก็ให้ใส่เป็น stand 8ซึ่งเป็น stand อะไรก็ได้ แต่ ทางที่ดีเราบอกว่าทางที่ดีคือเป็น stand 2ใบนี้ ถามว่าถึงจะเป็นทำไมถึงต้องเป็น stand ที่มีเทค อันเนี้ยมันดีดตัวเองกลับกองได้ ถ้ามือมันเกินไปเยอะจริงๆอ่ะ ใบนี้มันยังดีดตัวเองกลับกองและเสริมพลังได้นะครับ มันทำให้มือเหลือจน Brave ได้ ไอใบเนี้ยมันติดด้วย skill Brave อยู่แล้วแหละนะครับ ถ้ามันเกิดจวนตัวจริงๆ ต้องแก้เกม ใบนี้ถือเป็นใบแก้เกมเกมหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ที่เหลือคือไอ้นี่ Brave ไอ้นี่ Brave เวลาเข้า soul ถูกถอดออกมาจาก soul เวลาถูก soul charge เข้าไปเนี่ย เราสามารถใช้ skill มันได้นั่นเองนะครับ แค่นี้เองจบ นะอ่ะอีกนิดนึง เป็นกิมมิกหน่อยนะครับ ตัวเริ่มเนี่ย ถ้าใครถนัดที่จะใช้ตัวเก่าให้ใช้ตัวเก่านะ ใครถนัดจะใช้ตัวใหม่ใช้ตัวใหม่ แต่เราจัด deck เพื่อเล่นกับตัวนี้นะครับนะ แค่นั้นเองเราบอกแค่ว่าเราจัด deck เพื่อเล่นกับตัวนี้ มันไม่มีตัวเริ่มตัวไหนดีกว่ากันนะ แค่เราบอกว่าเออเราจัด deck เพื่อมันโดยเฉพาะนะครับ เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งคือเจ้านี่ ไอตัวเนี้ยที่มันถูกเพ่งเล็งอยู่นี่แหละนะครับนะ ซึ่งเราก็พูดได้ยากแหละว่ามันจะโดนหรือมันจะไม่โดนเพราะเขามีแว่นขยายนะครับ ถ้าเป็นในทางญี่ปุ่นก็คือเขากำลังมองอยู่ว่าควรจะลิติกไหมก็คือมันไม่แน่นอนนะครับ มันถูกเพ่งเล็งอยู่ ต้องดูกันว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเก่งมันเสริมพลังได้ดี แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะจะใส่มากใส่น้อย มันก็เล่นได้อยู่ดี เพราะว่า deck มัน search ได้นะครับ PG ครับ PG เราจะใส่ PG ใบนี้ใบหนึ่งแล้วก็ PG ใบนี้ 3 ใบ ซึ่งใครจะใส่4ไปเลยก็ได้นะครับนะใบเนี้ยใครจะใส่4ไปเลยก็ได้ ที่เราใส่ใบนี้เพราะเดี๋ยวมันจะไปผลพวงกับ stride นิดหน่อยนะครับผมเพื่อใช้แค่นั้นเองนะครับนะเราก็เลยไม่ได้อะไรมาก แล้วก็ ตัวติด Brave จบ turn นะครับ sac หงาย dam 2จั่ว1ใบนี้เราใส่ไว้3ครับ แล้วก็สุดท้ายตัวทิ้ง ไม่ได้เรียกตัวทิ้ง stride ตัวเอาไว้ stride นะครับไว้ช่วย stride นะครับ อันนี้ไว้เล่นในช่วงของปลายเกมนะครับหลายๆคนถามว่าพี่ทำไมไม่ใส่ทิ้ง stride ไปเลยให้มันจบๆไปนะครับ แล้วต้องบอกก่อนว่า มันไม่ติด Brave ไอเนี่ยมันติด Brave มัน search ไม่ได้ก็จริงแหละ แต่ว่าเอาตัวเริ่มไป search เอานะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยมา sac เอา stride ในช่วง stride 2 stride 3ที่มันเล่น Brave ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้มันถูกเรียกออกมาได้พลังมัน 7,000 แค่นั้นเองแล้วติด Brave ด้วย เอามา ride van ก็สามารถถอด soul ได้จะเห็นเนี่ยเกรด1คือ Brave หมดทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวไหนไม่ Brave นะ โอเค เกรด2ครับ ใส่กันง่ายๆเลย เกรด2ใส่หมาตัวใหม่ครับ ใส่4ไปเลย ตัวนี้ต้องเล่นคู่กับอันไมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะทำมาบีฟว่าให้เราว่าเฮ้ย deck เองต้องเล่นกับอันไมครบนะครับ อันนี้เลยใส่หมา4ไปเลยนะครับ ลงมาช่อง van ช่อง rear ก็ได้นะครับ แสดงอันไมแล้วก็ soul blast 1แล้วก็หาตัวที่พลัง 7,000 มานะครับ ตัวที่ search ก็ search พวกนั้นออกมา อันนี้ก็ระไว้ว่า 7,000 เนี่ยแล้วแต่สถานการณ์ว่าจะ search ตัวไหน สุไลมานครับ สุไลมานใส่ครับ แต่อาบังอีกตัวหนึ่งเราจะไม่ใส่นะ เราใส่แค่สุไลมาน แต่สุไลมานรู้สึกว่าจะถูก reprint ไปใน My Turn แล้ว ใครหาไม่ได้ก็ไปซื้อเอา จริง ๆ BT 6-1หรือมันออกมาใน BT 6อ่ะจำไม่ได้ว่า-1-2อันหน้าที่เป็นตัวดุกอ่ะ มันก็ยัง พอหาได้อยู่ก็ไปซื้อเอาก็ได้นะครับนะ ก็ถือว่าได้ใช้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือไอตัว stride ไอไม่ใช่ไอตัวเรียกพวกเหมือนกันนะครับ มันจะเล่น combo กันระหว่าง 2 ตัวนี้เป็นหลัก แล้วก็เอาตัวนี้มาช่วยต้นเกมได้นะครับ จริงๆ พวกนี้ช่วยต้นเกมเราได้เกือบทุกตัวนั่นแหละนะครับ เกรด3ใส่ง่ายๆเลย ก็จะมีอัลไมครับ อัลไมมันต้อง soul blast Brave นะจริงๆไอเกรด1ไอเกรดขออภัยเกรด2ที่เป็นหมานั่นก็ต้อง soul blast Brave เราก็เลยต้องใส่ Brave ทั้ง deck แค่นั้นเอง แล้วก็อัลไมฐาน2นะครับ เป็น Brave หมดทุกตัวเป็น Brave หมดนะครับ ทั้ง deck มีอะไรไม่ Brave บ้าง มี stand GBT01 กับ Q Trigger ที่เป็นของชุดใหม่ไม่ติด Brave ที่เหลือติด Brave ทุกใบนะครับ โอเค มาที่ stride ครับ stride จะค่อนข้างใส่อันนี้ G guard ก่อนใส่ตามความชอบนะครับ จริงๆเราใส่ไว้กลางๆ ก็คือจะใส่ไว้อย่างละ2ใบนะ คือจะใส่ใครจะใส่นี่เป็น 3 ก็ได้ครับ เพราะจริงๆมันก็มีค่าเทียบเท่าเหมือน PG ถ้า van เราโดนตีนะครับ Gen Break 8ครับ มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ ต่อมาเป็นอัลไมครับ อัลไมร่างแรกร่าง 2 ใส่ไว้เพราะว่ามันเป็น deck อันใหม่แค่นั้นแหละนะครับ ที่สำคัญ key หลักของการเล่นนี้จริงๆ อยู่ที่ตัวนี้ครับเกือบทั้งหมดเลยฟรีเดสครับ GR มันบังคับ deck นี้ว่าต้องใส่ฟรีเดส GR เต็ม ถ้ามีเป็นไปได้คือต้องบังคับให้เราใส่เต็มนะครับ แล้วก็ฟรีเดสเก่า 2 แล้วก็ ตัวนี้ 2 นะครับนะขออนุญาตเลื่อนนิดนึง มันแน่นเหลือเกินทางขวา นะครับ โอเค อ่ะแต่ทีนี้หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าพี่ถ้าผมไม่มีไอ้นี่อะไรนี่พอหาได้อยู่ถ้าผมไม่มีไอ้นี่ ไม่มี Gen 8ไม่มีไอ้นี่ใส่อะไรได้บ้าง เอาเหตุผลก่อนที่ใส่ก่อนนะครับ หรือไม่มีไอ้นี่ก็ตาม เราจริง ๆ เราเล่นอะไรก็ได้ครับ ขอให้มันติด Brave ก็พอ ให้ van มันติด Brave เพราะไม่งั้นไอ้ตัวเกรด2ยืนหมื่นมันตีไม่ได้นะครับ เราก็ใส่อะไรก็ได้ครับ ที่มันติดสภาพ Brave เข้าไป ไอ้นี่ก็ใช้ได้ ไอ้นี่ก็มี Brave นะครับนะ ตัวมันก็ติด Brave เหมือนกัน เอาแค่มันมี skill มันมีความสามารถ Brave พอใส่ได้ใส่แค่เอามาตีให้มันติด Brave นะครับ ใครไม่มีพวกนั้นใส่ตัวนี้ก็ได้ หรือ ของตัวนี้เลยก็ยังใส่ได้นะครับ เอาถอดพวกนี้ออกใส่พวกนี้ไปเลยก็ได้ เพราะมันก็ติด Brave เหมือนกัน ให้ขออภัยตัวนี้ไม่ติด จะมีอีกตัวสิ ไม่ใช่ตัวนี้ จะมีตัวหาก่อน มีกอง อ่ะ ตัวนี้ก็ติด Brave อ่ะ แต่ตัวนี้หายากข้ามไป นะครับ จะมีตัวที่ติด Brave อีก ตัวนี้ก็ติด Brave นะตัวนี้อย่างเงี้ยก็ติด Brave แล้วก็ สุดท้ายก็คือเจ้านี่ก็ติด Brave อยู่ดีนะครับ อ่ะ ที่ให้ดูทั้งหมดคือ unit ทุกตัวที่ติด Brave นะครับนะ พวกนั้นใส่ได้ แต่ถามว่าทำไมถึงใส่ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เมื่อ Brave นะครับ เมื่อมัน Brave แล้ว มันจะบวก 3,000 ให้ทุกตัวที่ตีนะครับนะมันทำให้การโจมตีนั้นนะทุกตัวที่แบบไม่ต้อง boost มันก็ตีเข้าไงนะครับ มันเบาะแบะเบาะแบะไปเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะมันก็มีวิธีเล่นที่ทำให้มันแรงอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับฟรีเดสตัวนี้ต้องเป็น stride หลังๆ แล้วก็ต้องกด skill ให้มันติดก่อนนะติด skill แดงก่อนมันถึงจะมี skill Brave ถึงจะทำให้ตัวนั้นตีได้จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าชอบก็ใส่แค่นั้นเอง เอาไม้ครับทั้งสองตัวใส่ไว้เฉยๆครับนะแค่นั้นแหละเพื่อแบบแก้เกมอะไรนิดหน่อยที่เกมมันยื้อก็ว่ากันไปนะครับ Gen 8ใส่ติดไว้เผื่อไว้เฉยๆนะครับสุดท้ายคือหลักๆคือฟรีเดสนะครับฟรีเดสร่าง GR เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับในคลิปนี้พูดกันไว้ก่อนเลยในคลิปนี้ Main เลยจะอยู่วิธีการเล่นตัวนี้ต้นเกมกับตัวนี้เพราะเราต้องการเล่นเกมเร็วไปเรื่อยๆกับตัวนี้แค่นั้นนะครับที่เหลือเราไม่อธิบายแล้วนะพวกนี้เล่นยังไงเราไม่อธิบายนะครับนะอาจจะมีแซมแซมเจ้านี้บ้างนิดหน่อยที่เหลืออาจจะแบบบอกว่าใช้ในกรณีอะไรอย่างเงี้ยไปนะครับโอเคเรามาดูกันเลยนะครับวิธีการเล่นครับ วิธีการเล่น ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเกมค่อนข้างเร็วแต่ถ้าไปคิดว่าแค่ไหนที่สู้ยากๆอย่างเมกาที่มันล็อกช่อง ที่มันทำให้เราคอไม่ได้หรือนุวัฒมะที่มันทำให้เราไม่ไอ้นี่ไม่ได้เล่นต้นเกมได้ฟาดให้หมดนะครับฟาดกันให้หมด max มันไปเลยนะครับผมนะโอเคเริ่มต้นเกมมาครับเอาแบบ perfect มือหน่อยก็ ride นะครับ ride เป็นอะไรก็ได้จริงๆคือเกรดหนึ่งมันติด Brave หมดแล้วเราไม่ต้องสนใจเท่าไหร่นะครับพอเราขึ้นเกรด2ครับมันมี2กรณีกรณีแรกคือ เจ้านี่นะครับแต่ตัวนี้มันจะเสียของนิดนึงแล้วแต่คนนะก็คือเอาตัวนี้ ride ลงไป van เลยข้อดีของตัวนี้คือการกันตอดมันกันตอดได้ดีมากฝั่งตรงข้ามตอดเราไม่เข้านะครับฝั่งตรงข้ามคือจะลำบากในการเล่นมากๆเลยนะครับนะหรือถ้ามันขึ้นมาแค่ใบนี้ใบเดียวก็ยังเล่นได้นะครับนะแต่ว่าขึ้นใบนี้ต้องมีเอาใหม่นะครับผมโอเควิธีการเล่นก็คือเอาตัวไหนก็ได้ ride van อันนี้แล้วแต่ขึ้นนะแล้วก็ถ้ามีอีกตัวหนึ่งถ้าแบบตัวนี้ขึ้นให้ตัวนี้ ride van ก็ได้จะได้ไม่โดนตีตอดพอไม่โดนตีตอดปุ๊บเอาเจ้านี้ลงนะครับแต่เจ้านี้ลงบนมือต้องมีเอาใหม่นะครับบนมือต้องมีเอาใหม่นะ ฝากไว้ตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าบนมือเราไม่มีเอาไม้ทำยังไงนะครับอ่ะสมมุติเรา ride มาเราเริ่มทีหลังเราเป็นเกรดหนึ่งเราตีไป boost hit เอามันเข้า soul เปิด10หาอันใหม่เอาใบหนึ่งขึ้นเอาใบหนึ่งเข้า soul ได้ตัวนี้ช่วยได้นะครับนิดนึงแต่อันนี้ต้องเริ่มหลังอันนี้ก็คือมันไม่แน่นอนแต่ว่าเป็นไปได้ก็คือเอามือแรกให้มันมีอันใหม่ก็ก่อนเถอะนะครับง่ายๆเลยสมมุติมือแรกมีอันใหม่ครับดีที่สุดนะครับผมอ่ะแล้วเราเริ่มก่อนนะครับลงมาปุ๊บ แสดงเอาไม้ครับบนมือ1ใบอ่ะแสดงปุ๊บ นะครับ soul blast 1ครับ Brave นะที่ติด Brave นะ soul blast 1 Brave ปุ๊บ search ครับตัว 7,000 หลายๆคนอาจจะถามว่าตัว 7,000 เราจะ search อะไรนะครับนะก็แรกๆให้ search ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ให้ search ตัวนี้ไปเลยง่ายที่สุดครับแล้วก็อย่างที่บอกครับคือถ้าบนมือเรามี 7,000 นะตบขวดได้คือตบขวดไปนะครับนะคือถ้าฝั่งตรงข้ามยังเป็นเกรดหนึ่งอยู่ครับตีๆไปเถอะนะครับมันจะเล่นเกมไปค่อนข้างเร็วไปเลยนะครับแล้วก็ทำให้มือเราเป็นติดสภาวะ Brave ได้ง่ายโดยที่ไม่ต้อง call ทับเปลืองของนะครับโอเคเราเริ่มปุ๊บสมมติว่าเป็นอย่างนี้นะเราเริ่มปุ๊บเราตีเลยครับ 7,000 7,000ปุ๊บไอ้นี่ ลืมบอกว่าถ้า Vanguard มีความสามารถ Brave นะครับขออนุญาตเทลูกเต๋าแป๊บหนึ่ง มีความสามารถ Brave มันจะบวก 1,100 อ่ะปุ๊บ อย่างนี้ตลอดนะครับอ่ะเราอาจจะเอาข้างนี้ตีก่อนก็ได้นะครับเพื่อแบบกะเข้าหรืออย่างนี้หรือไม่งั้นก็เอา van ตี15นะครับตี van นะครับเพราะข้างนี้มันจะเป็น17นะครับ15ตี van เสร็จปุ๊บ อ่ะเขาตีฮิตนะครับก็ เอาเข้า soul นะครับนะตอนเช็ค trigger ถ้าเช็คได้ stand ก็โยนพลังข้างนี้ stand ข้างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เอาเข้า soul เปิด10สมมุติเปิด10เปิดมา10ใบเจอเอาไม้2ใบพอดีเราก็เลือกว่าจะเอาอันไม้ไหนนะครับให้ขึ้นมือให้เข้า soul นะครับเราอาจจะเอาอันไม้นี้ให้อันไม้นี้เข้า soul ได้ปุ๊บโอเคจบ นะครับแล้วก็เอาข้างนี้ตีอย่างที่บอกคือถ้าเราได้ stand เราก็สามารถ stand กลับมาตีได้นะครับโอเคทีนี้มันจะมีการถูกสอยถ้า rear เราถูกสอยปล่อยเลยไม่ต้องไปแบบอะไรมากสมมติในนี้ถูกสอยสอยไปนะครับไม่สนใจนะครับผมโอเคนั่นก็จะประมาณนี้นะครับพอกลับมาปุ๊บเรา ride ครับให้ ride เป็นฐานอันใหม่ใหม่นะครับฐานอันใหม่ใหม่ครับ soul blast 1การ์ดที่ติด Brave นะครับอาจจะ soul โอขอไป soul blast ตัวที่เราชาร์จเข้าไปก็ได้พอ soul blast ปุ๊บนะครับ search การ์ด1ใบที่ติด Brave ครับเราจะ search ให้ดูที่มือนะครับตอนนี้ให้ดูที่มือถ้ามือเราไม่มีตัวนี้ให้ search ตัวนี้มาแต่ถ้ามือเรามีให้ call จากมือให้ไป search ตัวอื่นนะครับนะให้ดูจากที่มือเป็นหลักนะครับอ่ะสมมุติว่าเราไม่มีเราก็ call ตัวนี้ลงมานะครับเราจะ call ไว้อย่างนี้แล้วเสร็จปุ๊บเราถอยลงมาครับนะเกิดว่าอันนี้กรณีแบบโชคดีชิบหายนะครับเกิดว่าเรามีตัวนี้อีกเราก็ call อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ถ้าเรายังมีเอาไม้บนมืออีกเราก็สามารถทำการแสดงได้อ่ะแสดงนี่มีเอาไม้บนมือนะ soul blast Brave ครับ soul blast Brave 1ปุ๊บเราก็ call ตัว 7,000 ลงมาถามว่า call อะไรนะครับนะหลายๆคนอาจจะ call ตัวนี้เผื่อไว้ sac stride ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่จริงๆแนะนำก็คือ call ตัวนี้ลงมานะครับมันก็จะบวกพัน ไปอยู่แล้วเพราะว่า Vanguard เรามีความสามารถ Brave นะครับแล้วก็ติด resist ด้วยนะครับโอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทีนี้วิธีการตีเนี่ยก็อาจจะเอานี้ตีก่อน 9,000 van อันนี้ตีแล้ว boost ไปเลยนะครับนะเป็น 18 van skill counter blast 1ครับผม counter blast 1 search ถามว่าตอน search เนี่ย search อะไรพี่อ่ะ เวลา search นะครับก็ให้ search ตัวมันเองออกมาใหม่แค่นั้นเองนะครับง่ายๆ search ตัวมันเองออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับนะตี นะครับแต่ ขอบอกก่อนว่าตอนที่ตัวนี้ตีมือต้อง Brave นะที่เราโปรยมือทั้งหมดอ่ะเพราะว่าจะให้มือมัน Brave นะครับนะมันถึงจะเรียกตัวนี้ออกมาได้อ่ะข้างนี้ตี18ใบข้างนี้ตีอีกทีหนึ่งเป็น16นะครับ van โจมตี นะครับ van โจมตีเป็น19แล้วก็เช็ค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 ก็ว่าไปแต่ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าที่ deck ใส่ stand เยอะอ่ะเพราะเรากะลุกว่างัดขึ้นก็งัดแล้วก็ตบรัวๆเลยคือเราจะบุกตั้งแต่ต้นเกมไปเลยเราจะโหมหนักๆตั้งแต่ต้นเกมไปเลยไม่ต้องไปกลัวเสียดายมือ deck เนี้ยใครที่เล่นเคยเล่นมือหนาจะไม่ชินกับมันนะเพราะว่ามือมันจะน้อยตลอดแล้วถ้ามันโดนตีเข้า dam จริงๆก็ปล่อยมันโดนตีไปนะครับก็ลุ้นเอานะครับนะว่าตายหรือไม่ตายนะครับอันนี้คือต้นเกมนะยังไม่ได้ stride เลยนะครับโอเค พวกนี้อาจจะตายนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับผมนะทีนี้ พอเราเข้า turn หน้าของเรายิ่งเรามีหลาย dam ยิ่งดีนะครับนะสมมุติ เวอร์วังอลังการนะครับเรามีทั้งหมดอ่ะขออภัยเอาไว้นี่เป็น dam ก็ไม่ต้องเล่นกันพอดีละอ่ะมีอย่างอื่นบ้าง เรามีทั้งหมด ทั้งหมด ละ4 dam นะครับ4 dam อย่างนี้โป๊ะแปะโป๊ะแปะโอเคแล้ว4 dam หงาย dam หนึ่งคว่ำไป5 dam เลยก็ได้นะครับเราสามารถเล่นได้นะครับเวลาเรามาปุ๊บเข้า turn stand and draw นะครับผมทำการ stride เรามีอันไมอยู่ในมืออยู่เมื่อกี้อยู่แล้ว stride ไปนะครับสิ่งที่เราจะเรียกมาเลยนะครับนะเราจะเรียกจริงๆเราจะเรียกมันออกมาตลอดเวลาก็คือฟรีเดสถ้า dam เราพอเล่นจริงๆถ้าเรามีทั้ง3 dam ให้เราเรียกฟรีเดสเลยนะครับนะให้3 dam หงายนะไม่ใช่3 dam แล้วมาเล่นนะครับ3 dam หงายให้เราเรียกฟรีเดสตลอดนะครับพอ stride ลงครับ soul blast 1 brave ครับผม ให้ search นะครับทีนี้จะ search อะไรก็ได้ถ้าคิดว่ามือจะเกินแล้วมันจะไม่ brave ก็ search สุไลมานนะครับถามว่ามือเกินไม่ brave เพราะ search สุไลมานทำไมเพราะสุไลมานมันตีนะครับและมันได้พลังมันต้องทิ้งมือมันจะกลายเป็น brave ได้แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าสมมติว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเล่นอย่าง call มาได้แต่ถ้าเกิดว่า มือเรามี5ใบนะครับแล้วมันไม่ต้อง search ไม่ต้อง soul blast แล้วสามารถ call จากมือได้ทั้ง2ใบแนะนำให้ call จากมือทั้ง2ใบนะครับผมนะโอเคเข้าใจตรงกันเนาะนะครับทีนี้ เวลา call ครับถ้ามันจะ call ให้เต็มสนามให้ call ในสภาพสนามให้อยู่ประมาณนี้จะดีที่สุดนะครับจริงๆจะให้ work ก็คือไอเนี่ยเป็นตัวเนี้ย3ตัวเลยนะครับลงมาปุ๊บ counter blast 1ครับ ไม่ได้ลงมาสิ counter blast 1แล้วก็หงาย G zone ทิ้งใบหนึ่งการหงาย G zone ทิ้งจะไปหงายฟรีเดสร่างแรกทิ้งก็ได้นะครับหรือว่าจะไปหงายอัลไม ร่างแรกทิ้งก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งเอาไม้จริงๆเรามาไว้หงายอยู่แล้ว ก็2ตัวนี้เป็นทางเลือกนะครับอ่ะหงายให้ดูเลยนะครับอาจจะหงายตัวฟรีเดสทิ้งอ่ะปุ๊บฟรีเดสร่างแรกทิ้งนะครับทีนี้ทุกตัวที่ brave ตีนะครับก็จะมีเทคก็คือต้องการ์ด2ใบขึ้นไปแต่ถ้าเป็น PG เนี่ยการ์ดด้วย PG ได้ก็คือทิ้ง text PG ก็คือติดแต่ถ้าการ์ดเนี่ยต้องการ์ด2ใบนะครับไม่ว่าจะเป็น G การ์ดเลยก็ตามต้องการ์ด2ใบขึ้นไปถ้าการ์ดใบเดียวมันจะไม่สนใจพลังถือว่าเข้านะครับทุกใบที่ลง guardian ต้องการ์ดเท่ากับ2ใบขึ้นไปนะครับโอเคทีนี้พอมันติด brave นะครับเจ้า unit 2ตัวเนี้ยมันจะแจกพลังให้แถวหน้าตัวละ 2,000 ทั้งหมด อ่ะแล้วพอมันเป็นอย่างนั้นเท่ากับว่า2ตัวมันจะแจกแถวหน้า 4,000 นะครับมันจะเป็นอย่างนี้คือ 4,000 เลยนะครับทีเดียวแล้วเราเหลืออีก3 dam หงายพอเหลือ3 dam หงายเสร็จปุ๊บ เราเริ่มโจมตีครับเริ่มที่อัลไมนะครับอัลไมโจมตีครับ gen break 2จะบวก 5,000 ครับเมื่อ brave นะครับนะก็ตีไปเลยครับบวก 5,000 บวกคิมีตีไป 16 2คิฝั่งตรงข้ามต้องขอ2ใบบนมือจริงๆก็ให้2ใบแล้วให้หมื่นใบเดียวไม่ได้ด้วยต้องให้หมื่น 5,000 5,000 หรือว่าหมื่นกับอีก5หรือหมื่นกับอีกเกรด3ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับนะจริงๆมันเกินด้วยซ้ำมันเกินตรงที่ว่า มันไม่ได้แค่ 16,000 17,000 18,000 19,000 20,000 มันแต่มัน 20,000 มันไม่ได้คาบเส้นขนาดนั้นนะครับนะโอเคอันนี้ไม่เป็นไรช่างมัน นะครับต่อมา เอาข้างนี้ตีครับ ตัวนี้ตีนะครับ จะเป็น 14,000นะครับผมเป็น 14,000 เพราะว่าบวกไปนะครับ 14,000 เสร็จปุ๊บ counter blast 1ครับ search เกรด2 1ใบที่ติด brave เกรด2ใบที่เรา search เราจะไป search กลับมาเป็นซูไลมาน เราจะ search กลับเป็นสุไลมานอย่างนี้นะครับ search กลับมาเป็นสุไลมานอันนี้ตีปุ๊บจบนะครับต่อมาเราจะใช้สุไลมานตีสุไลมานบอกว่าถ้า Brave บวก 3,000 นะครับเป็น12นะครับ13 4 15 16นะครับเป็น16นะครับ skill สุไลมาน counter blast 1 search อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะครับเป็นเกรด2เราก็ไปดูครับถ้าเรายังมีเจ้านี่อยู่นะครับให้เรา search ลงมาปุ๊บมันจะวนเป็นอย่างนี้มันจะวนเป็น loop เรื่อยๆจนกว่า counter blast จะหมดนะครับพอเหลือ counter blast สุดท้ายข้างนี้เรา boost ไปเลยนะครับนะตัวนี้โผล่มาจาก skill ของสุไลมานก็จะถูกบวกไปอีก 2,000 นะครับนะโอเคตีอันนี้ไปนะครับก็จะ boost ไปเลยในส่วนของตรงนี้นะมันจะกลายเป็น18 19 20 2 3 24นะครับ24โจมตี skill counter blast 1ครับ เอาตัวนี้เอาตัวมา call ทับตัวสุดท้ายจะเป็นอะไรก็ได้จริงๆเอาเป็นสุไลมานก็ได้หรือว่าถ้าไม่ไอ้จริงๆเอาตัวนี้ออกมาก็ได้นะครับค่ามันค่อนข้างเท่ากันหรือจริงๆเอาสุไลมานออกมาก็ได้แต่ว่าถ้าใครเผื่อเล่น turn หน้าเป็นตัวนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับโอเค มันก็จะออกมาอีกครั้งทุกครั้งที่ตีมันจะขอ2การ์ด2ใบตลอดนะครับนะโอเคพอตัวนี้ออกมาเสร็จปุ๊บ call เจ้านี่ออกมานะครับ อ่ะหลายๆคนอาจจะเบรกที่ตรงนี้แล้วข้างนี้ตีเพื่อข้างนี้รอรับ trig ก็ได้นะไม่มีปัญหาหลายๆคนแบบหวังพึ่งแบบเฮ้ย stand ยังไม่ค่อยหลุดเอาเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นตัวนี้ตีไปก่อน11นะครับ boost เป็นอันนี้บวก 2,000 นะตอนที่ มันโจมตีแล้วสภาวะมันติด Brave จะบวก 2,000 นะครับ11เป็น18 19 20 21 22นะครับ22โจมตี van นะครับผมนะก็จะอยู่ในสภาวะนี้นะครับโอเคแล้วทีนี้ van เราวิ่งครับ van เราวิ่ง ก็จะเป็นอันนี้เป็น26 27 28 29 30 38นะครับ38,000ตีก็ขอ2ใบเช่นกันถ้าเราเช็คเจอ stand ก็คือจับ stand แล้วก็ตีได้เลยจับ stand แล้วก็ตีได้เลยนะครับนะอันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ถ้าจบ turn มือเรา Brave สามารถถ้ามัน Brave อยู่สามารถ sac เจ้านี้ทิ้งได้แล้วก็หงาย dam 2จั่วคืน1นะครับถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะทีนี้ กรณีอันนี้จบไป turn หน้าถ้ามันยังไม่จบอีกก็ ค่อนข้างจะ ตีมันจะค่อนข้างเล่นยากแล้วแหละเพราะว่าต้นเกมเรากดมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับ Brave จะอยู่ได้ไม่นาน Brave จะแบบมาเร็วไปไวนะครับอ่ะพอจบปุ๊บ ในกรณีนี้จะจบเป็นอย่างนี้ถ้ายังเล่นได้อยู่จริงๆอ่ะมันอันนี้เราคือมันค่อนข้างจะ perfect แล้วก็ dam มันเกินนะครับบางทีเราจะมีอยู่3 dam อะไรอย่างเงี้ยแล้วมี2 dam turn หน้าเราก็จะเล่นฟรีเดสตัว GR ใหม่วนไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดว่า turn หน้ามัน Brave จริงๆนะครับขออนุญาตถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้ามือเราไม่มีละเมา no hand ไปละนะครับนะก็อาจจะเอาฮิวมาใช้จากปาจีการ์ดเรียกตัวนู้นตัวนี้นะครับนะมาใช้เป็น PG จะปา PG ด้วยการ์ดใบเดียวที่มันติด Brave หรืออะไรก็ตามไป แล้วมือเราหมดนะครับหรือว่ามือเราอยู่ในภาวะ Brave เนี่ยนะครับเข้า turn หน้า stand and draw เสร็จปุ๊บเราสามารถ sac ตัวนี้ได้ครับเพื่อทำการ stride นะถ้าจะยื้อก็เอาตัวนี้ลงไปยื้อก็ได้ครับมันตีแล้วมันสามารถเรียกได้ตัวนี้เรียกหมาหรือเรียก PG ตัวผู้หญิงออกมาแล้ว counter blast 1ดีดมันขึ้นมือหรือเรียกหมามาอีก3ตัวเพื่อเล่นก็ได้นะครับแต่ก็ถ้าเล่นจริงๆแนะนำก็เป็นฟรีเดสอีกรอบก็ได้เพราะฟรีเดสมันเรียกอีกทีหนึ่งก็เต็มตี้มันเรียกได้อีก3ตัวที่เป็น Brave นะครับนะโอเคประมาณนี้ครับผมมัน20กว่านาทีแล้วนะครับนะก็ถือว่า deck Royal เป็น deck ที่เล่นได้ค่อนข้างเร็วมากในตอนนี้นะมันที่แบบกลายเป็นว่า deck เล่นต้นเกมไปด้วยแล้วก็เอาเข้าจริงๆเนี่ยวิธีการเล่นระหว่าง CP กับ BT นะครับตอน CP ขออภัยด้วยมันมีอธิบายผิดเราเลยตัดวิธีการเล่นทิ้งไปหมดเลยนะครับวิธีการเล่นตอน BT กับ CP อ่ะมันต่างกันเยอะมากๆเพราะว่าการ์ด common บางใบที่มันออกมาทำให้ลูกเล่นมันเปลี่ยนไปนะครับนะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Royal Paladin นะครับก็เดี๋ยว วันนี้มันเป็นวันเสาร์พรุ่งนี้มีพอดแคสต์แล้วก็จะเจอกับคลิป Battle เป็นของใหม่อีก2คลิปในวันจันทร์และอังคารและสำหรับ Deck Profile จะกลับมาอีกทีนะครับนะตอนนี้ก็ประกาศไปเลยแล้วกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง Deck Profile จะกลับมาอีกทีก็คือในวัน พุธก่อนพฤหัสซึ่ง deck ที่เราเหลือที่จะทำก็มีแค่ Royal Paladin ที่เป็นในของ CD ไอ้กล่อง 59 รวมกับของใหม่รวมกับ BT14 แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Genesis ที่เป็น BT14 ล้วนนะครับเดี๋ยวไว้รอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยว Battle เราจะลงให้ดูกันนะครับตอนนี้มี Battle ให้ดูละนะครับนะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะสนับสนุนเราสามารถสนับสนุนได้เพียงเดือน35 บาทครับผมนะจนช่องสมัครนะครับผมนะแล้วก็ฝากแฟนเพจนะครับ VFT by TRAP Channel นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากร้านครับนะใครอยากได้ของใหม่สามารถติดต่อได้เพจ Trap Shop ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างเลยวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราผมสวัสดีครับ